ทีนี้มันมีคำถามฝากไว้ใกล้เคียงกันแต่ว่าอายุต่างกันเยอะ อันนี้คุณแม่อายุลูกชายอายุ18แล้วดูรูปโป๊เราก็บอกไม่เป็นไรด้วยวัยแต่นี้มีคุณแม่ท่านปรึกษาว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งจะ3
ค่ะ
ขวบ 9 เดือนเอง
ค่ะ
เริ่มเหมือนกันนะคะคือพอเห็นรูปโป๊เนี่ยเขาจะไปแอบเอาไปดูที่เตียง <laughs> ไปนอนดู อันนี้น่าจะทำยังไงหรือจะจัดการยังไงดีคะ
เดี๋ยวลูกชายอายุเท่าไหร่นะฮะ
3 ขวบ 8 เดือนค่ะ
3 ขวบ
9 เดือน3 ขวบ
เอารูปโป๊ไปดู
ไปนอนดูที่เตียง
เลอโอ้มีอารมณ์สุนทรีแต่ยังเด็กนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคำถามสำหรับคุณแม่เนี่ยแสดงว่าคุณแม่เริ่มมีอคติขึ้นแล้วล่ะค่ะ นะคะโดยทั่วๆไปถ้าเรามองเห็นว่าเด็กหยิบฉวยอะไรมาแล้วสนใจเนี่ยเป็นเรื่องตามวัยของเขาแต่บังเอิญให้บังเอิญว่านี่คือรูปโป๊นั้นคุณแม่อาจจะมีท่าทีที่อึดอัดเริ่มไม่สบายใจเริ่มคิดไปถึงไหนถึงไหน
มันมีนิดหนึ่งด้วยค่ะจริงๆมันเป็นรูปโป๊แล้วคุณแม่คงรู้สึกอายคุณแม่ก็เลยเอาไปสีระบายทับบนรูปโป๊
ไปกันใหญ่
ค่ะ
ลูกก็เลยเอาไปดูคือไม่รู้ว่าดูรูปโป๊หรือดูไอ้ว่าแม่ระบายอะไรทับ
คุณแม่ไฮไลท์ไว้ให้ <laughs> คุณแม่ไฮไลท์ไว้ให้เลยน่าดูมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะเป็นไปได้เดี๋ยวจะสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคุณแม่ถึงได้พยายามจะปิดบังจะซ่อนเร้น
สงสัยว่าแม่ ที่รูปไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นตั้งใจขนาดนี้
ค่ะเพราะเด็กๆกำลังชอบเล่นซ่อนหาไงคะเราอะไรไปซ่อนไว้จะอยากหาอยากจะดูให้เจอว่าข้างล่างคืออะไรนะคะเป็นไปได้ค่ะไฮไลท์ที่คุณแม่วางไว้ดึงความสนใจมากขึ้นที่ท่าทีที่เด็กเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปนอนดูไปสนใจเป็นพิเศษเนี่ยถ้าคุณแม่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่เขาสงสัยหรืออยากรู้เนี่ยเด็กก็จะได้เรียนรู้คล้ายๆกันนะคะถ้าเด็กเฝ้าพิจารณาคุณแม่จะถามว่าหนูดูอะไรอยู่เหรอลูกไหนสงสัยอะไรไหมคุณแม่อธิบายให้ฟังนี่นะถ้าข้างในเป็นแบบนี้พอใส่เสื้อผ้าเป็นแบบนี้อะไรเหล่านี้เป็นบทสนทนาที่ใช้ตัวเขาเป็นที่ตั้งเขาสงสัยอะไรเราตอบนะคะนอกจากนี้แล้วถ้าคุณแม่ชักไม่ค่อยสบายใจเอ๊ะทำไมหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้นานๆเบี่ยงเบนความสนใจชวนเขาไปวิ่งเล่นไปทำอะไรต่อมีอะไรที่สอดคล้องกับวัยเขาน่าจะเป็นผลสำเร็จนะคะเพราะข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆหลายคนที่ชอบแอบดูรูปโป๊เนี่ยเอ๊ะเขากำลังเลียนแบบใครหรือเปล่าคว้าได้รูปโป๊แล้วก็ไปที่มุมสงบแล้วก็นั่งสนใจเลียนแบบใครอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่คุณฮาร์ทที่บ้านมีใครเลียนแบบอยู่ด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
ไม่เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนจากรูปเป็น
นะคะ
VCD แล้วไม่มีเลียนแบบ
อันตรายยิ่งกว่านะคะนั่นน่ะ
<laughs> โอ้แต่3 ขวบยังไม่4 ขวบนี่น่าจะเป็นความสนใจโดยธรรมชาติมากกว่านะฮะ
ดูธรรมชาติค่ะ